ครับคำถามที่ถามประจำนะครับ ได้เจอประจำ ก็คือถามว่าได้คู่ราศีไหนนะครับ แล้วก็จะรวย ครับการที่จะได้คู่ราศีไหนและจะรวยนะครับ ก็ต้องอาศัยดวงชะตาของคนสองคน ถ้าได้คนที่มาช่วยกันนะครับ เก็บหอมรอมริบช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว ก็มีโอกาสที่จะรวยได้เร็วนะครับ ครับมาพูดถึงถามราศีนะครับ ว่ามีคู่ราศีไหน ที่มีแล้วดวงจะดี รวยรวยรวย สำหรับคนที่เกิดราศีเมษ ราศีพฤษภ และราศีมิถุน เริ่มต้นด้วยราศีเมษก่อนนะครับ ครับราศีเมษนะครับ การที่จะมีคู่ที่ดีนะครับ ก็ต้องได้คู่ที่เหมาะสม คู่ที่มาช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็เก็บหอมรอมริบนั่นเอง ราศีเมษนะครับ ถ้าได้คู่คนที่ลัคนาอยู่ราศีธนู นะครับ ราศีเมษถ้าได้คู่ครองที่มีลัคนาอยู่ราศีธนู มาเป็นคู่ยิ่งดีนะครับ ดีมากทีเดียว เพราะว่าราศีนี้นะครับเล็งกับภพลาภะ ของคนที่เกิดราศีเมษอยู่แล้วนะครับ เพราะราศีนี้เล็งกับภพลาภะของคนที่เกิดราศีเมษอยู่แล้วนะครับ ได้คนราศีธนูมานะครับ ก็เหมือนได้กอด นะครับ ได้กอดกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนั่นเอง นะครับนี่ถือว่าถูกกับดวงชะตามากทีเดียว ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับราศีพฤษภนะครับ สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ถ้าได้คู่ครองนะครับ เป็นคนที่ลัคนาอยู่ราศีมังกรนะครับพฤษภได้คนที่มีลัคนาราศีมังกร ก็ถือว่าจะถูกโฉลกอย่างมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าราศีมังกรนี้นะครับ มันอยู่ในภพเล็งกับภพลาภะของคนที่เกิดราศีพฤษภ นะครับ ก็ถือว่าเล็งในด้านเงินได้ทอง ด้านโชคด้านลาภนั่นเอง ครับถ้าราศีพฤษภนะครับ ได้คู่คนที่มีลัคนาอยู่ราศีมังกร ก็เหมือนกับได้กอดกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนั่นเอง แล้วก็มีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัว ได้เร็วมากทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับคือราศีมิถุน นะครับ ราศีมิถุนนะครับ คู่ครอง ที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ หรือว่าถูกโฉลกกับดวงชะตาของคนที่ลัคนา อยู่ราศีมิถุนนะครับ ก็คือคนที่มีลัคนา อยู่ราศีกุม นะครับ ยิ่งถ้าได้คนที่มีลัคนาราศีกุมมาเป็นคู่ ก็ยิ่งดีมากทีเดียว เพราะราศีนี้นะครับเล็งกับภพลาภะ ของราศีกุม นะครับ แล้วก็ได้คู่ราศีกุมนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนก็เหมือนได้นอนกอดกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนั่นเอง ครับนี่ก็เป็นคนที่ มีคู่ให้ถูกกับโฉลกนะครับ มีคู่แล้วรวย ตั้งตัวได้เร็ว สำหรับราศีต่อไปนะครับ ผมจะพูดในคลิปต่อไป สวัสดีครับ